สวัสดีครับช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับวันนี้มีงานแต่เช้าเลย ลูกน้องตัดหญ้า เอาเครื่องมาให้ซ่อม สองเครื่องพร้อมกันเลย ตัวสีแดงนี่น่าจะ น่าจะสปริงคลัตช์ ตัวนี้สายสตาร์ทขาด เดี๋ยวลุงจงจะแก้ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้น่าจะแก้ง่ายกว่า อ่าถ่ายให้หน่อย จับเฉย เดี๋ยวให้ลูกน้องเป็นคนถ่ายให้เลย เอาค้อนมาที่ว่า ค้อนค้อน ตุ๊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  ตุ๊ตุ๊ ตุ๊ตุ๊ ตุ๊ตุ๊
Giờ là thằng cái thằng tao giờ
มา
hả?
มาเลยน้าเลย
Hả?
ตึง
โอ้ ยาวเลยคราวนี้
พอลุงจงถอดออกมา ลานสตาร์ทหลุดครับมีปัญหาต่อเนื่องเลยคราวนี้ ก็ต้องมาม้วนตัวลานสปริงสตาร์ทใหม่นะครับเดี๋ยวลุงจงจะม้วนก่อน เริ่มต้นใหม่หมดเลย ม้วนตัวสปริงลานสตาร์ทเสร็จก็จะประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ประกอบเข้าที่เดิมแล้วก็จะ ใส่ตัวเชือกดึงสตาร์ท เข้าที่เดิม
โอเค
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลุงจงก็จะประกอบเข้าที่เดิม แล้วก็จะลองสตาร์ทดู ถ้าใช้ได้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจงก็ต้องขอจบแค่นี้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องลุงจงป้าเสริมเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงจงป้าเสริมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอเค ไปได้หนึ่ง